Year 6 Season 2 Manhunt Theo นี่ยังไม่จบ มันยังมีบอสลับและหน้ากากที่เราสามารถได้มันมา แต่ถ้าว่าก่อนที่เราจะไปดูวิธีการหาหน้ากากตัวนี้ ผมขออนุญาตไปพูดถึงเรื่องบั๊กที่สามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างการปลดล็อกบอสลับและหน้ากากตัวนี้ในด่านของ Theo Year 6 Season 2 กันก่อน วิธีการปลดล็อกบอสลับเพื่อได้หน้ากากตัวนี้มานั้น เราจะต้องไปยิงเป็ดตามด่านของ Theo ใน Year 6 Season 2 นี้ และเป็ดเหล่านี้โดยปกติแล้วถ้าเราเล็งปืนไปที่เป็ดมัน Crosshair ของเราจะขึ้นเป็นสีแดง แต่ถ้าเราเล็งไปที่เป็ดแล้ว Crosshair เราไม่ขึ้นสีแดง มันจะไม่สามารถยิงทำลายทิ้งได้ ทางเดียวที่เราสามารถแก้บั๊กนี้ได้คือปาระเบิดลูกเกลี้ยง หรือใช้ Sticky Bomb Explosive ยิงอัดใส่เป็ดเพื่อให้เป็ดมันระเบิด บั๊กตัวที่ 2 ที่ผมเจอนะคือเป็ดไม่ spawn ใช่ครับ เป็ดต่างๆ เหล่านี้ถ้าเราไปตามจุดต่างๆ ที่จะบอกในคลิปนี้แล้วเราหาไม่เจอ แล้วเพื่อนเราไม่ได้ยิงด้วย ให้เราทำการ re-mission พอ mission มันบั๊กเป็ดเลยไม่ spawn สาเหตุที่รู้ว่ามันเป็นบั๊กมันเป็นเพราะว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาใส่ object มาให้เรายิงใน Manhunt ของ Theo ในอดีตเราเคยยิง Gingerbread Man เราเคยยิงหมีใน Raid Operation Dark Hours และ Iron Horse รวมถึงยิงเป็ดใน Manhunt อื่นๆ และยิง Object อื่นๆ ตามอีเวนต์ต่างๆ มาก่อน และจาก pattern ตลอดระยะเวลา 6 ปีที่เขาทำมานั้น ถ้าเรายิงไม่ครบ หรือทำ mechanics ไม่ครบ มันจะ spawn ให้เราใหม่เสมอ ซึ่งการที่ครั้งนี้เป็นครั้งเดียว ครั้งแรกและครั้งเดียวที่เขาไม่ spawn ให้ใหม่ รวมกับข้อมูลที่ว่าผมต้องลง mission ของ Theo ไปถึง 3 ครั้งกว่าเป็ดที่ผมยังไม่ได้ยิงจะ spawn ออกมาให้ ข้อมูลทั้งหมดนี้เลยทำให้ผมทราบ และอยากจะมาบอกต่อกันว่ามันเป็นบั๊กของตัวเกม เราจะต้อง re-mission อย่างเดียว ถ้าเป็ดตัวใดตัวหนึ่งมันไม่ spawn ให้กับเราครับ อีกเรื่องนึงที่จะฝากไว้นั่นคือตอนท้ายของ mission เราจะรู้ได้ทันทีว่าเราได้ยิงเป็ดครบหรือยัง นั่นก็คือถ้าเรากดทางไปต่อหลังห้องบอส แล้วระหว่างที่เราวิ่งไปเราไม่ได้ติดสถานะมึนงง ตลอดระยะเวลาที่เราวิ่งขึ้นไป แล้วเราไม่เจอโต๊ะที่มีเป็ดวางอยู่นั้น มันแปลว่าเรายิงไม่ครบ เราต้อง re-mission เริ่มยิงใหม่ครับ สำหรับหน้ากาก Duck Mask ตัวนี้นั้นมันจะ drop กับบอสลับในด่านของ Theo สำหรับ Year 6 Season 2 ซึ่งอย่างที่ทุกคนคงจะทราบแล้วนะตอนนี้นะก็คือเราจะต้องไปยิงเป็ดที่ถูกซ่อนอยู่ในด่านนี้ ซึ่งโดยคร่าวๆที่ผมนับทั้งหมดมันมีเป็ดอยู่ 22 ตัวด้วยกันที่เราจะต้องยิง เป็ดเหล่านี้มันจะกระจายตัวในแต่ละโซนของ mission ซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มไล่ตั้งแต่โซนแรกกันเลย สำหรับโซนที่ 1 ป้อมปืน เป็ดในโซนนี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งมันจะอยู่บนโต๊ะในตู้คอนเทนเนอร์ ซ้ายมือหลังจากที่เราเดินเข้า mission ไป เป็ดตัวที่ 2 มันจะอยู่ท้ายกระบะของรถ Black Tusk แต่จะเป็นคันที่อยู่ไกลจากทางเข้าที่สุด ไม่ใช่คันที่อยู่ใกล้ทางเข้าที่สุด และเป็ดตัวที่ 3 มันจะอยู่ใต้น้ำตกฝั่งซ้ายด้านในสุด โซนที่ 2 ตึกชั้น 1 เมื่อเราเข้ามาแล้วนั้นให้เรากระโดดข้ามโต๊ะ reception เข้าไปเราจะเจอเป็ดตัวแรก หลังจากที่เราออกมาเราเดินขึ้นบันไดฝั่งซ้ายมือจนสุดหันหลังกลับมาเราจะเจอเป็ดตัวที่ 2 และเป็ดตัวที่ 3 มันจะอยู่ใต้บันไดของเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะต้องแฮ็กเพื่อไปต่อ โซนที่ 3 พื้นช็อตสำหรับโซนนี้เราจะวิ่งซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ แต่ผมเลือกวิ่งซ้ายก่อน ถ้าเราวิ่งออกซ้ายไปทางสวิตช์เบอร์ 4 แล้วนั้น วิ่งตามทางไปเรื่อยเราจะเจอเก้าอี้ตัวหนึ่ง เป็ดจะอยู่ข้างเก้าอี้ และจากจุดนี้ถ้าเราวิ่งตรงไปที่ประตูทางไปต่อกระถางต้นไม้ซ้ายมือจะมีเป็ดวางอยู่ และหลังจากนั้นถ้าเราวิ่งย้อนกลับมาจุดที่เราจะต้องแฮกเราจะเห็นเป็ดวางอยู่ชั้นล่างบนชั้นวางของ โซนที่ 4 ห้องยิงแผงไฟสำหรับชั้นนี้แล้วนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำเราจะต้องแฮกแล็ปท็อปที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของห้องก่อนจนกระทั่ง Objective มันเปลี่ยนเป็น Stop the Power Fluctuation เมื่อเราได้ Objective มาแล้วเราต้องไปกด Keypad ทางด้านซ้ายมือของห้องเพื่อเปิดประตูเลื่อนมันจะมีแผงไฟให้เรายิงสำหรับ Objective และเป็ดจะวางอยู่บนเก้าอี้ หลังจากนั้นให้เราวิ่งชิดซ้ายจนกว่าเราจะเห็นบันไดคู่ ฝั่งซ้ายมือของใต้บันไดข้างซ้ายมันจะมีโซฟาอยู่2ตัวเป็ดจะอยู่โซฟาตัวซ้าย หลังจากนั้นให้เราวิ่งออกประตูที่เราไม่ได้วิ่งเข้ามาและหยุดที่สะพานเป็ดจะอยู่บนชั้นวางของซ้ายมือตรงหน้าต่างแตก โซน 5 ห้องตีโอสำหรับเป็ดตัวนี้มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตีโอในหลืบซอกของเซิร์ฟเวอร์ด้านซ้ายมือ
You be my agent in the field.
โซนที่ 6 จานดาวเทียมเป็ดตัวแรกมันจะอยู่ที่จานดาวเทียมฝั่งขวามือของเราเมื่อเราออกจากห้องตีโอ และเป็ดตัวที่ 2 เมื่อเราวิ่งตามทางไปถึงทางไปต่อด้านขวามือข้างบนของเรานั้นมันจะมีรังนกอยู่และมันจะมีเป็ดวางอยู่ 1 ตัว โซนที่ 7 ห้องชุดนักบินอวกาศสำหรับเป็ดมันจะอยู่ในชั้นวางของตัวทางด้านซ้ายมือถ้าเรากระโดดข้ามหน้าต่างเข้าไปซึ่งมันจะมีเคเบิลสีแดงพันอยู่ โซนที่ 8 ห้องน้ำท่วมสำหรับห้องนี้ผมอยากจะขอแนะนำให้ลดระดับน้ำลงมาก่อนเมื่อเราลดระดับน้ำเสร็จแล้วให้เราวิ่งออกขวามือเหมือนกับทางที่เราจะไปวาล์วเบอร์ 3 ทางขวามือของวาล์วเบอร์ 3 มันจะมีเป็ดวางอยู่ หลังจากนั้นให้เราออกจากห้องวาล์วเบอร์ 3 เลี้ยวขวาตรงไปสุดทางเราจะเจอกับวาล์วเบอร์ 5 ฝั่งตรงข้ามของวาล์วเบอร์ 5 มันจะมีตู้ล็อกเกอร์ที่มีบันไดวางอยู่อันนั้นไม่ใช่ที่ที่เราต้องการหาถ้าเราหันหน้าเข้าตู้ล็อกเกอร์แล้วหันหน้าไปทางขวาอีกเราจะเจอตู้ล็อกเกอร์อีกเซตหนึ่งภายในตู้ล็อกเกอร์ตรงนี้มันจะมีเป็ดวางอยู่ โซนที่ 9 ห้องบอสสำหรับโซนห้องบอสนี้เราสามารถฆ่าบอสก่อนแล้วค่อยไปยิงเป็ดก็ได้เป็ดตัวแรกมันจะอยู่ที่แขนหุ่นยนต์ทางด้านซ้ายมือ เป็ดตัวที่ 2 มันอยู่บนชั้นฝั่งตรงข้ามกับแขนหุ่นยนต์ซ้ายมือที่เราไปยิง และเป็ดตัวที่ 3 มันจะอยู่ใต้ทางไปต่อหรือเรียกว่าทางออกถ้าเป็น mission ปกติ หลังจากนั้นให้เราวิ่งไปทางออก mission ปกติของเรากดที่ keypad เราสามารถไปต่อได้ซึ่งทางตรงนี้นั้นมันจะพาเราไปที่ลานจอดรถซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราออก mission นี้เราจะไม่ติดสถานะมึนงงแล้วมันจะไม่มีแก๊สเขียวออกมาระหว่างทางที่เราวิ่งขึ้นไปย้ำกันอีกทีถ้ามันมีแก๊สเขียวแบบนี้แปลว่าเรายิงเป็ดครบทุกตัวแล้วเมื่อเราขึ้นมาถึงลานจอดรถเราจะต้องเห็นโต๊ะวางอยู่กลางลานจอดรถพร้อมกับเป็ดตัวสุดท้ายย้ำกันอีกทีถ้าไม่มีแก๊สเขียวและไม่มีโต๊ะกับเป็ดตัวสุดท้ายแปลว่าเรายิงไม่ครบเราต้องไปเริ่มยิงใหม่และหลังจากที่เรายิงเป็ดตัวสุดท้ายบนโต๊ะในลานจอดรถไปแล้วบอสก็จะ spawn ออกมา เมื่อเราฆ่ามัน เราก็จะได้หน้ากาก Duck Mask เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีแก้บั๊กวิธีเปิดบอสลับเพื่อที่จะหาหน้ากาก Duck Mask กับผมทาเคชิในวันนี้ไงขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวพบกับผมทาเคชิใหม่ในคราวหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนในวันนี้ กราบสวัสดีครับ